ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวัน ดังนี้นะคะ จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ สองสามเก้าแปด เป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาทำรายการนี้กันก่อนนะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรมค่ะ รายการนี้เป็นรายการบันทึกสมุดรายวันนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท จากนั้นไปที่ Workflow จากนั้นไปที่ลงรายวัน Voucher นะคะ จะเห็นได้ว่าสมุดรายวันที่เราจะใช้นะคะ เป็นสมุดรายวันจ่ายค่ะ แต่ถ้าของใครนะคะยังเป็นสมุดรายวันทั่วไปอยู่นะคะ เราจะลบตัวอักษรออกหนึ่งตัวค่ะ จากนั้นกด Enter จากนั้นนะคะจะเลือก พี ซี สมุดรายวันจ่ายค่ะ แล้วกดเลือก จากนั้นกดโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่ามีรายการค้าเกิดขึ้นมาหนึ่งรายการนะคะ เป็นรายการวันที่ ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด แต่แต่เดี๋ยวเราจะกดเพิ่มนะคะ หรือกด เอฟ สาม ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่วันที่นะคะ ยี่สิบแปด ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด แล้วเราจะมาใส่ตรงช่องรายละเอียดค่ะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ จากนั้นนะคะเราจะไปเพิ่มเอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ เราจะไปที่ เอฟ เจ็ด Link ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่ายังไม่มีเอกสารประกอบการลงบัญชีใดๆเกิดขึ้นนะคะ เราจะกดเพิ่มค่ะ ค่าน้ำนะคะ เป็นรายการแรกที่เราจะบันทึกนะคะ ค่าน้ำเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะดูจากข้างหลังไปค่ะ ธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ แต่ตอนนี้จะมี จะมีสามตัวเลือกนะคะ ที่เป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ อันแรกจะเป็นใบเสร็จรับเงินซื้อธุรกิจซื้อมาขายไป อันนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ แล้วก็ อันที่สอง ใบส่งของใบกำกับภาษีเงินสดซื้อเชื่อ เงินสดเงินเชื่อนะคะ ธุรกิจซื้อมาขายไป อันนี้อะค่ะ ใช่ แต่ว่าต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่าจะมีอีกสองตัวนะคะ ก็คือรหัส เอส ซี ไอ แอล แอล นะคะ เป็นใบเสร็จรับเงินขายธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ อันนี้จะไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะกดเลือกกันเลยนะคะ เลือกที่รหัส พี ไอ เอ็น วี underscore พี อาร์ โอ ดี นะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ เราจะใส่จุดกด enter ค่ะ เอกสารนะคะ บัตรค่าน้ำนะคะ มีลักษณะเป็นบิลเงินสดนะคะ เราจะเลือก อี อาร์ ค่ะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสดวงเล็บซื้อนะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ โปรแกรมจะรันเล่มเอกสารภายในให้นะคะ คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่เล่มที่เอกสารค่ะ เราจะใส่เลขที่กำกับภาษีนะคะ ตามที่เรากำหนดไว้ในขั้นตอนแรกนะคะ เก้าสามสองเก้าแปด ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ เราก็จะเป็นวันที่เดียวกันนะคะ วันที่รับแจ้งก็เช่นกันค่ะ ส่วนวันครบกำหนดก็เหมือนกันนะคะ เจ้าหนี้นะคะ เราจะใส่จุดกด Enter ค่ะ เจ้าหนี้ของเราคือการประปานครหลวงนะคะ เอฟ ศูนย์หก แล้วก็กดเลือกค่ะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษี ให้กด Yes ค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมนะคะจะรันเลขประจำตัวผู้เสียภาษี รหัสสาขา ชื่อสาขาสำนักงานใหญ่ให้โดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ เราจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมคือค่าน้ำค่ะ จากนั้นนะคะลงมาที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ สามพันห้าร้อย บาท แยกนอกนะคะ เราจะกำหนดเป็นตัว Y นะคะ ส่วนประเภทนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ ว่าประเภทที่เราจะใช้เสียภาษี อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ เราจะกดเจ็ดนะคะ จากนั้นนะคะ จะมีประเภทภาษีให้เราเลือกนะคะ ในที่นี้เราใช้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กดเลือก จากนั้นนะคะ จะมียอดคำนวณนะคะ ก่อนหัก ยอดคำนวณภาษีนะคะ จาก สองพันห้าร้อย บาท คำนวณได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีรายการ มีเอกสารประกอบการลงบัญชีที่หนึ่ง หนึ่งรายการนะคะ คือการ คือค่าน้ำการประปานครหลวงค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำรายการต่อไปกันค่ะ จ่ายค่าไฟฟ้า ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ เก้าศูนย์เก้าสาม เป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะกดเพิ่มเลยนะคะ ค่าไฟฟ้านะคะ เป็นชนิดเดียวกับค่าน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือธุรกิจซื้อมาขายไปค่ะ พี ไอ เอ็น วี underscore พี อาร์ โอ ดี ค่ะ ให้กด Enter ได้เลยนะคะ ประเภทเอกสารใส่จุดกด Enter ค่ะ เช่นเดียวกับค่าน้ำนะคะ เป็นบิลเงินสดค่ะ เราเลือก บี อาร์ กดเลือก เล่มเอกสารภายในนะคะ โปรแกรมจะรันให้นะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง ค่ะ เล่มที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ใส่ตามข้างต้นที่กล่าวมาเลยค่ะ สามศูนย์เก้าศูนย์เก้าสาม วันที่เอกสาร วันที่รับแจ้งหนี้ วันครบกำหนดนะคะ จะให้เป็นวันเดียวกันนะคะ ส่วนเจ้าหนี้ใส่จุดกด Enter ค่ะ เจ้าหนี้คือการไฟฟ้านครหลวงนะคะ กด Enter ค่ะ ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษี เราจะกด Yes นะคะ เช่นเดิมค่ะ โปรแกรมนะคะจะรันเลขประจำตัวผู้เสียภาษี รหัสสาขา และชื่อสาขาเป็นสำนักงานใหญ่ให้โดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมรายละเอียดออกรายงานภาษีค่ะ เราจะใส่ว่าค่าน้ำ ค่าไฟนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่ยอดเงินก่อนแวตค่ะ สามพันห้าร้อย บาท แยกนอกนะคะ เราจะกำหนดเป็นตัว Y ค่ะ ส่วนประเภทนะคะ ใส่จุด เลือก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นกดเลือกค่ะ ระบบจะทำการ โปรแกรมนะคะ จะทำการคำนวณยอดแวตให้โดยอัตโนมัตินะคะ สามพันห้าร้อย บาท รวมแวตแล้วเป็น สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ ในที่นี้ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแก้รายการค่ะ รายการค่าน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็น สองพันห้าร้อย นะคะ ไม่ใช่ สามพันห้าร้อย ค่ะ แวตก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ รวมทั้งสิ้น สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ แล้วเราก็กดต่อไปนะคะ จะเป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์ค่ะ จ่ายค่าโทรศัพท์ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ สี่เก้าศูนย์ห้า เป็น เป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราจะกดเพิ่มเลยนะคะ ค่ะ ใบค่าโทรศัพท์นะคะ ไม่ใช่ธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ เป็นธุรกิจบริการนะคะ เราจะเลือกตัวเลือก เราจะเลือกรหัสที่ P N I C S E R V ค่ะ P I N สักครู่นะคะ P I N C P I N V C นะคะ ใบส่งของใบกำกับภาษี ซื้อธุรกิจบริการ เพราะว่าค่าโทรศัพท์เป็นงานบริการนะคะ ค่ะ เราจะเลือกกันที่ T I N V C underscore S E R V นะคะ ใบส่งของใบกำกับภาษี ซื้อสด ธุรกิจบริการค่ะ แล้วเราก็กดเลือกนะคะ จากนั้นนะคะ ประเภทเอกสารเราจะใส่จุดและกด Enter ค่ะ เราจะเลือกประเภทเอกสาร บี ยู นะคะ เป็นใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เป็นบิลเงินสดบริการนะคะ วงเล็บซื้อเราก็จะกดเลือกค่ะ โปรแกรมจะรันเล่มเอกสารภายในมาให้นะคะ คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง ค่ะ ส่วนเล่ม แล้วก็เล่มที่เอกสารอ้างอิงนะคะ เราจะใส่เล่มที่ สี่เก้าศูนย์ห้า ค่ะ วันที่นะคะ เราก็จะใช้วันเดียวกันนะคะ ใส่ส่วนเจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เจ้าหนี้คือบริษัท ที โอ ที จำกัดนะคะ คลิกแล้วก็กดเลือกได้เลยค่ะ กด Yes นะคะ บริษัทโปรแกรมก็จะรันเลขประจำตัวผู้เสียภาษี รหัส สาขา ชื่อสาขาให้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ยอดเงินค่ะ ยอดเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แยกเหล้าใส่เป็นตัว Y นะคะ ประเภทใส่จุด เราจะเลือก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กดเลือก จากนั้นเราจะกด เซฟเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะให้โปรแกรมนะคะ ลงบัญชีแล้วก็รวมยอดให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคลิกที่ไอคอนด้านบนนะคะ จะเขียนว่า ซัมหน้าลิงก์นะคะ เดี๋ยวเราจะคลิกเข้าไปเลยค่ะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าให้เครื่องรวมยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้เรากด yes ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่า จะมีคำว่าซื้อสดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแก้ไขชื่อบัญชีกันนะคะ ซื้อสดตรงนี้นะคะ เราจะแก้ไขเป็นค่าน้ำประปาค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะจะรันรหัสบัญชีให้โดยอัตโนมัตินะคะ คือ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ ค่าน้ำประปาจำนวน สองพันห้าร้อย บาท ส่วนลำดับที่สองนะคะ จะเป็นค่าไฟฟ้าค่ะ ค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าจำนวน สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ ค่าโทรศัพท์จะอยู่ด้านเดบิตนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ต่อไปจะเป็นภาษีซื้อนะคะ ค่ะ ในรายการภาษีซื้อนะคะ เราจะรวมยอดเองนะคะ จากข้างนอกนะคะ ในที่นี้รวมยอดได้ ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราจะลบรายการอันที่ห้าออกนะคะ คือภาษีซื้อ เราจะลบออก สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลบแล้วจะคีย์ใหม่ค่ะ ค่ะ รายการที่สี่เป็นภาษีซื้อนะคะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองนะคะ หนึ่ง เราจะกดเลือกนะคะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สอง เป็นภาษีซื้อนะคะ ยอดรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายการเงินสดค่ะ เงินสดเราจะใส่ด้านเครดิตนะคะ ค่ะเงินสดเราจะใส่ด้านเครดิตนะคะ รวมยอดได้ทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยสามสิบเก้า ค่ะ แปดพันสองร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ตรงตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะถือเป็น อันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็คือเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ ก่อนออกก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะคะ เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะคะ กด yes ค่ะ เดี๋ยวเราจะกด escape ออกเลยนะคะ เพราะว่าวันที่ 28 นะคะ มีบันทึกเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรากด escape เพื่อออกเลยค่ะ กด yes ค่ะ จะเห็นว่ามีรายการเกิดขึ้นนะคะ อีกหนึ่งรายการนะคะ คือค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เดี๋ยวเราจะกด escape ออกเลยค่ะ กด cancel ค่ะ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ รายการค้าวันที่ 28